สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับสังคมครูมนอีกแล้วค่ะ วันนี้ครูมนจะมาให้ความรู้เด็กๆเรื่อง ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชน ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทำความรู้จักกับคำว่า เศรษฐกิจชุมชนก่อนเลยค่ะ เศรษฐกิจชุมชนคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตการบริโภค ซึ่งคนในชุมชนมีการคิดร่วมกันตัดสินใจร่วมกัน และรับผลประโยชน์ร่วมกัน ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ โดยใช้ทุน หรือเรียกอีกอย่างว่าทรัพยากรการผลิตที่มีอยู่ในชุมชนค่ะ เศรษฐกิจชุมชนจะเริ่มต้นจากคำว่า อาชีพ แต่ละอาชีพของคนในชุมชนจะก่อให้เกิดสินค้าและบริการต่างๆ ที่ผลิตในชุมชนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างอาชีพที่ทำให้เกิดสินค้า เช่น อาชีพประมง ทำให้เกิดสินค้าคือ กุ้ง หอย ปู ปลา หรือวัตถุดิบทางทะเล อาชีพต่อมาคืออาชีพทำนา ทำให้เกิดสินค้าคือข้าวเปลือกเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างต่อไปเป็นอาชีพที่ทำให้เกิดการบริการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาชีพขายผลไม้ ทำให้เกิดการบริการคือ เปิดร้านขายผลไม้ให้กับผู้บริโภค หรือจะเป็นอาชีพทำผม ทำให้เกิดการบริการคือ เปิดร้านเสริมสวยเพื่อทำผมค่ะ จากตัวอย่างข้างต้นที่ครูมนกล่าวมานี้นะคะ เป็นอาชีพของคนในชุมชนที่มีความแตกต่างกัน บางอาชีพทำให้เกิดสินค้า และบางอาชีพทำให้เกิดงานบริการ และความแตกต่างนี้จะต้องมีความร่วมมือกัน นำไปสู่การพึ่งพาอาศัยกันทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น การซื้อขาย การฝากเงิน และการกู้ยืมเงินค่ะ การซื้อขายสินค้าและบริการ โดยการใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ผู้ซื้อจะได้รับสินค้าและบริการ ผู้ขายจะได้รับเงินเป็นการตอบแทนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คนขายอาหารซื้อผัก เนื้อสัตว์ ข้าว เครื่องปรุงต่างๆจากตลาด และนำมาปรุงเป็นอาหารขายให้กับผู้ซื้อนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับคำว่า การฝากเงิน คือการนำเงินที่ได้มาจากการซื้อขายไปฝากธนาคาร โดยผู้ฝากจะได้รับดอกเบี้ยจากธนาคารเป็นการตอบแทน ยกตัวอย่างเช่น คนขายผลไม้ นำเงินที่ได้จากการขายผลไม้ไปฝากธนาคาร โดยคนขายผลไม้จะได้รับดอกเบี้ยเป็นการตอบแทนตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ ส่วนการกู้ยืมเงิน หมายถึงการยืมเงินจากบุคคลหรือสถาบันการเงิน เช่น ธนาคาร เพื่อนำไปลงทุนทำกิจกรรมต่างๆ โดยผู้กู้จะต้องเสียดอกเบี้ย พร้อมทั้งชำระเงินคืน ตามระยะเวลาที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น ชาวนากู้ยืมเงินจากธนาคาร เพื่อนำมาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวและปุ๋ยในการเพาะปลูกข้าว เมื่อจำหน่ายข้าวได้แล้ว จึงนำเงินพร้อมดอกเบี้ยไปคืนให้กับธนาคารค่ะ ดังนั้นการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจในชุมชน จะทำให้เศรษฐกิจมีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้คุณครูมนได้ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจในชุมชน หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้มากมายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องหน้ากับสังคมครูมนอีกเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ